ยึดหลักมีวินัย ชีวิตพลิกเลิกเป็นนักกีฬา เปิดบ้านสวน วิจารณ์ พลฤทธิ์ ได้ ยี่สิบ ล้านใช้แบบประหยัดสร้างอนาคตใหม่ หลายคนยังคงให้กำลังใจสมรัก คำสิงห์ อดีตนักมวยฮีโร่เหรียญทองโอลิมปิกปี หนึ่งเก้าเก้าหก ที่ถูกล้มละลาย และถูกพิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาด และแน่นอนหลายคนคิดถึงชีวิตฮีโร่นักกีฬาอีกหลายคน หนึ่งในนั้นมีวิจารณ์ พลฤทธิ์ นักมวยที่ได้เหรียญทองในเกมซิดนีย์โอลิมปิก สองพัน ฮีโร่นักกีฬาคือคนที่สร้างชื่อเสียงให้ประเทศ สิ่งที่ตามมาคือเงินรายได้เงินรางวัลที่ตอบแทนในการทุ่มเทให้ประเทศชาติ ซึ่งทั้งสมรักและวิจารณ์ได้รับการตอบแทนอย่างเต็มที่รวมทั้งหน้าที่การงานที่สมรักเป็นเรือเอกสมรักส่วนวิจารณ์เป็นพันตำรวจโทวิจารณ์จากวันที่ชีวิตพลิกเป็นฮีโร่ของคนทั้งประเทศทั้งสองคนมีเส้นทางที่แตกต่างกัน และต่างจากนักกีฬาหลายคนที่ไม่สามารถรักษาเงินและสร้างอนาคตใหม่ได้หลังเลิกอาชีพนักกีฬา พันตำรวจโทวิจารณ์ พลฤทธิ์สารวัตรอำนวยการสร้างสถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองอุตรดิตถ์เปิดเผยว่าหลังจากมีชื่อเสียงก็เลือกที่จะกลับบ้านเกิดรับราชการตำรวจ ส่วนเงินรางวัลที่เคยได้เมื่อครั้งได้เหรียญทองโอลิมปิกรวมประมาณ ยี่สิบ ล้านบาท รวมของที่หนังสือพิมพ์ไทยรัฐมอบให้ด้วย สิบ ล้านบาทนั้น ก็ไปลงทุนในรูปแบบซื้อบ้านซื้อที่ดิน ตอนนี้ทำสวนส้มอยู่ประมาณ ยี่สิบห้า ไร่ที่บ้านเกิดจังหวัดอุตรดิตถ์ ยอมรับว่าตอนนั้นมีคนมาชวนไปลงทุนหลายอย่าง แต่เราก็ต้องรู้ตัวเองดีว่าไม่มีความรู้เรื่องธุรกิจอะไร ก็ตอบปฏิเสธไปว่าไม่ถนัด เท่านั้นเองจึงรักษาเงินไว้ได้ ส่วนการใช้ชีวิตส่วนตัวก็กลับบ้านกินข้าวกลางวันบ้างผมเอง ก็ไม่ชอบเที่ยวเตร่อยู่แล้ว จึงใช้จ่ายอะไรไม่มากนัก นั่นเป็นเหตุผลที่วันนี้ทำให้พันตำรวจโทวิจารณ์ที่รับราชการมาแล้ว ยี่สิบสาม ปีไม่ค่อยปรากฏตัวในงานสังคมเท่าไหร่นัก ยังมีเงินทองเหลืออยู่มากพอสำหรับอนาคตของลูกและครอบครัวนอกจากรับราชการที่สภ.อำเภอเมืองอุตรดิตถ์แล้ว ปัจจุบันพันตำรวจโทวิจารณ์ยังเข้ามาช่วยเป็นผู้ฝึกสอนในสมาคมกีฬามวยสากลแห่งประเทศไทย ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ